ตายเอ้ย ได้ลูกช้างหรือลูกลิงนี่ เป็นหยังคือเกาะดีแท้พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า จ้าสวยๆ เบิ่งเลย ไหนจ้าเป็นบ่ นี่เอ้ย มีแต่ตาเหลือกๆ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าวแชนแนลจ้า ล่อมันแก้ว ตาตีมองกอง อะตาตี อะตาตีมองกอง เขาเอ้ย เขา เขาเอ้ย เงียบมิดซีรี ข้างหน้าตัวหยังนั่น ข้างหน้าตัวหยังอะ สวยจังเลย รอกินมันแก้วกับพี่อ้อมเหรอ พุ่นไปซอยพ่อก่อน เออ ไป ช่วยพ่อก่อน ไม่ได้กินง่ายหรอก พี่อ้อมไปไหนแล้วไม่รู้ ไปแล้ว ตูดมนติ้วไปแล้ว มาพ่อหนูช่วย มา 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 <laughs> หนูช่วยเองพ่อ หนูช่วยเอง <laughs> ของพี่ปีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของพี่ปี เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว สองที่เลย ฮึบ มา เออ กอดคอ เออ เอ้ย มือกอดคอ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ กอดคอหอมแก้มกันลูก กอดคอหอมแก้มกัน กอดคอหอมแก้ม ตาเหลือกเหลือก ตาเหลือกเหลือก เอ้ย ตาเหลือกเหลือก เอ้ย เฮ้ย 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 เอาเร็ว เอาเร็ว หน่วยก่อกวน หน่วยก่อกวน กอดคอข้างนั้นแล้วก็กอดคอข้างนี้อยู่ มื่น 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 เออ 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 ไปแล้ว ตายเอ้ย ได้ลูกช้างหรือลูกลิงนี่ เป็นหยังคือเกาะดีแท้พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ เมื่อ 100 กว่าโลละเด้อ 100 กว่าโลละเด้อ 8 เดือนแล้วนะ 8 เดือนแล้วนะ หนูหนักแล้วนะ เบิ่งตาเพิ่น ตาเพิ่น โอ้ยเนาะ ความพยายามอีหลีอีหลอตัวละ มาพี่ มาพี่ มาพี่
ไปกินมันแก้วเลย
มาเอามันแก้วนำพี่อ้อมเร็ว มาเอามันแก้วนำพี่อ้อม อุ๊ย อุ๊ย โอ้ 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 <laughs> ดันอีก มีการดันอีก พุ่น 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 ไม่ยอม ไม่ยอม เฮ้ย อย่า จังหน่อยขากับพาดหอดข้อตัวนี้ <laughs> ยกขาสูงแล้วนะ เดี๋ยวขากับพาดถึงข้อ โอ้โห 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 บุกเลยวะ บุกขนาดเลย ไผสิวินกันแน่ เอา ขึ้นขี่เลย ขึ้นขี่เลย ขึ้นขี่เลย
ออกมา ออกมา
เฮ้ย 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 หนี หนี หนีอย่างเดียว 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 เอา เอา สิให้ลูกจ้าได้บ่ เอา
ไปดิ
เอา จ้าให้สวยก่อน จ้าให้สวยก่อน ขี้โกงขนาดเลย
จ้าดีกัน
จ้าก่อน น้องหันยังจ้าเลย พุ่น แม่ตายจ้าเอา จ้าเอา
จ้าดี
จ้าให้สวย ย่อนำลูก ย่อนำ เออ ขาก้อยกัน เออ ลูกบ่ย่อ พ่อย่อเองก็ได้ <laughs> ไอ้จ้าจังไดจ้า คือแม่ตายนั่นแหม
อ่ะ ใจดี ใจดี
ใจดี ย่อขานำ ย่อขานำ
ใจดี
เวลาอยากเฮ็ดก็เฮ็ด เวลาบ่อยากเฮ็ดก็บ่เฮ็ด ยามแท้ๆ ขี้โกงหน่อย ขี้โกงหน่อย จ้าก่อนลูก จ้าก่อน จ้าก่อน เออ แม่ตายก็จ้าเอา จ้าเอา <laughs> ถอยอย่างเดียว ถอยอย่างเดียว ถอยอย่างเดียว
ไปดิ ไปดิ
ไปเอานำพ่อพุ่น
ไปซะ ไปซะ บน บนสูงดิ บนสูง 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 บน ไปดิ ไปลง ไปลงดิ ไป ไปดิ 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 ไปดิ
วิธีหัดช้างน้อย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สูตรใครก็สูตรใคร สูตรพ่อใหญ่เสม 18 18 0
ไป ไป ไป
นั่นน่ะ เห็นบ่ แม่ตายเฮ็ดให้เบิ่งแล้วแหม
ไป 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 ไป
ยิ่งใหญ่มาโตมาก็ยิ่งแรงเยอะ ขัดขืนคน เดือดเออเออตามแล้วตามแล้ว
ใจดิ
กอดคอ กอดคอ
ใจสาย ใจสายใจสาย
โอ้ยให้แน่
ยำปลาล
อันนี้ก็ขี้โกงบ่ยอมจ้าจักเทื่อ ให้จ้าก็บ่จ้าจักเทื่อ ยามใดสิจ้าเป็นจักเทื่อ ฮะ เด็กน้อยนี่ ขี้จุเบเบ รอกินอย่างเดียว <laughs> อย่าให้ขี่เด้อบ่จ้า บ่ยอมจ้าอย่าให้ขี่
มันเหยียบตีนคน
ดื้อคักแล้วดื้อคักแล้ว จอมป่วนหน่อยแล้วไปเลยช่วยพ่อเลย ไปเกาะจักหน่อยก็มีแฮงมีแฮง มีแฮงมีแฮงมีแฮงเออ ได้เฟียจักหน่อยก็มีแฮงมีแฮงเออ
ล็อกคอตีเขา
<laughs> เออ อันแนวบ่บอกนี่เฮ็ดดีดี <laughs> เคยเฮ็ดแล้วก็จำมีขนาด อืมอืมอืม บ่ยอมเด้อ
ใจสวย
ขาหลังขาหลัง
ใจสวย
นี่ใส่ส้นขาอีก
ใจสวย ใจดิ ใจดิ
จุบอย่างเดียวจุบอย่างเดียว
บอกว่า
ตามอย่างเดียว เฟียอย่างเดียว อืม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  เอาติล่ะเอาติล่ะ เอาติล่ะ แห้งจางกลางแห้งคนเนาะ แล้วก็มืนล่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดากแอกลงนั่นภาษี <laughs> ไม่หวั่นแม้วันมามาก <laughs> หลอดน้ำบ่เอาลัดปึดนานว่าละตัว เขาก็จะลัดเขาบ่หลอดน้ำก็ลัดอย่างเดียว คนละสิวินเอา จ้าแอ ลัดปึ๊บ
ไง
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะแม่ๆสวัสดี